สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ ดูวิธีให้อาหารนะฮะให้อาหารนี่ อันนี้กิโลนาย
อันนี้
โอ้ยังไม่บดนี่ อ๋อนี่เนี่ยครับคืออาหารเขา อันนี้ให้กี่บ่อนี่ สองบ่อบ่อนี้กับบ่อนู้น นี่ครับซี่โครงไก่ฮะแต่ใช้เครื่องบด เนี่ยจะบด เป็นไปรับมาจากโรงเชือดฮะโรงเชือดไก่ ก็ก็จะมีซี่โครงมีอะไร บางคนแม่ค้าอะไรเขาจะซื้อไปทอดขายนะเนี่ยซี่โครงไก่พวกเนี้ยพวกตีนไก่ก็จะแยกนะ แล้วก็มีบ่อปลาก็นี่เนี่ยจะมาบดให้ใช้เครื่องบด ลงบ่อ อันนี้จะทุ่นไปเยอะครับ อาจจะเซฟค่าอาหารไปเป็นครึ่งนะ เอามาบดเอง เมื่อก่อนน้องเขาบอกไปซื้อสำเร็จมาแพงฮะไม่ค่อยมีกำไร ต้องซื้อมาบดเองอย่างเงี้ยต้อง รถก็ต้องมาดัดแปลงเอานะ จะดัดแปลงรถเอา แปลงมาต่อเป็น อ่าสายพาน กับเพลากลางนะ มันก็จะใช้เกียร์ฝาก ติดเครื่องกัน <laughs> อันนี้เปลี่ยนสายพานเลยใช้เกียร์ฝากเปลี่ยนสายพานเอาเนี่ย อืม เปลี่ยนสายพานอ๋อ เปลี่ยนสายพานเป็นโซ่ ก็จะใช้ของอ่าเพลากลางของ ของรถนี่แหละครับ นี่จะบด นี่ก็จะออก ก็จะบดลงร่องนี่ ตันนะ <laughs> ตันนะ <laughs> อ่า ต่อก็จะ น้ำไปเลย
เป็นดันไม่ได้ค่ะ ว่า
น้ำไหลไป
ครับ ใช่ ไปไม่ใส่เดียว เนาะ
แล้วก็ไหลลงมา นั่นนะครับ นี่ปลาสองเดือนฮะ ปลาสองเดือน นี่ก็จะให้อาหารวิธีนี้ บางคนก็ใส่เข่งแล้วก็ไปคว่ำเลยใส่เข่งกับคว่ำลงไป มันจะเป็นก้อน อันนี้ก็ใช้วิธีนี้เลยเอา <laughs> ลงไปตามตามรางเลย <laughs> โอ้มันโดดเลย ตะแกรงตันนะ
ใช่ไหม เป็นพิษเหรอ ผมลืมหมุนตัวนี้ออกเข้านี่ตัวเนี้ย
ก็หมุนออก
ฮะ
ออกก็ออก
มันไม่แน่น
อืมออกกัน มันไม่ออก ทำเลย ก็ออก
อืมนะครับ <laughs>
แล้วซัก ซัก
อืม
กัดรักก็ไม่หอยให้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ออกไปก่อนเข้าหรอก
นี่ผมลืมเอากัดตรงนี้เข้าไป ไม่
อ่ามาแล้ว
ใช่
มันก็จะมีขนมีอะไรมันด้วยนะฮะก็เลยทำให้ตัน ทำให้ตันฮะโลจะตัน
จะได้ไปตรงนั้น
ออกแล้ว
ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาเยอะเนี่ย
อ๋อคือผม แล้วต้องวนติดนี้อีก ไปวิ่งไปไม่ได้สองที่สอง
เออเอาออก
ออกแล้ว
นั่นแหละเอาออกกันเลย โอ้โหเดียว
อืมอ๋อ เป็นเต็มเลย
หอยตัวนี้ของมันเหมือนมนุษย์ครับ
อ๋อเนี่ย มันจะมีพวกขนนะมาอัด
ขันไม่แน่นขันแน่นมันก็ไปรถออกไม่ออก
ขันไม่แน่น
รถไม่ขาดมันกันตันเด็
ลืมดิ พี่ไปซักเดินใส่เลย
<laughs>
รถมาทำตันหมดเลย มามา นี่นี่แค่ออก มามัน เดี๋ยว โอ้โห ออกไปหมดมันมันจะตันดิ
ต้องมีเล็กไว้แย่สักอันนึง อ่า ล้างเสร็จแล้ว ใส่ ใส่ไม้ใส่ไม้
ปวดอันนี้หลังซัก
ถอนลงไปเลย
อันนี้เราไปเอาเองหรือเขามาส่ง
เอาเอง
ไปเอาเองอืม โอเค อ่าได้ละ เออออกดีแล้ว
ที่ดูขันหลวงพ่อ เมื่อกี้ขัน เริ่มพด
<laughs>
รับไม่ขาดเลยเด็กยังไงเนี่ย
เออ
มันอ้างพูด เยอะเลย
ครับ ก็จะไหลลงบ่อ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ แต่จะดูให้จบเลย มาแล้ว <laughs> แกกินได้นี่เลยนี่ อาหารเม็ดไม่ต้องเลย
อ่า อันนี้ก็ไม่ไหว
แพงเนาะ <laughs> มาแล้วครับมาเยอะแล้วนะ อันนี้ลงหกหมื่นตัวนะฮะ บ่อนี้หกหมื่นตัว ตัวละกี่ตัง ตัวละยี่สิบห้าตังฮะ ตัวละยี่สิบห้าตังลงไปหกหมื่นฮะ หกหมื่นตัว ตอนจับก็กะไว้ ห้าตันนะ หกหมื่นตัวนี้ประมาณห้าตัน แล้วโลหนึ่งก็ สามสิบห้าบาทนะฮะ ไซส์ใหญ่นะสามห้าบาทก็ จะมีสองไซส์จะคัดสองไซส์ ตัวเล็กก็ ราคาก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งถ้าตัวเล็กนะ ถ้าเราให้หัวอาหารอย่างนี้ก็ ถ้าได้สามตันก็ยังคุ้มอยู่นะฮะแกบอกก็ยังคุ้มอยู่ เพราะได้เซฟอาหารพวกนี้ไปเยอะดีกว่าอาหารเม็ดนะฮะ
มันยังน้อยอยู่ถ้าถ้ามันโตแล้วกินประมาณวันละ สี่ร้อยโล
ต้องเพิ่มเนี่ย
สี่ร้อยโลเด็ก
ต้องเพิ่มอีกเนี่ย
มันกินแค่สองร้อยโลนะ
<laughs> นี่แค่สองร้อย
สองร้อยกว่าอยู่
ถ้าจะ สามเดือนสี่เดือนเนี่ยก็สี่ร้อยโลแหละ
สี่ร้อยโล
สี่ร้อยโลเลย
ต่อวัน
<laughs> ต่อวัน
ต่อเวลา
ให้ให้เวลาเดียว
โลละสี่บาทห้าสิบ
อ๋อ โลละสี่บาทห้าสิบ
เออสี่ร้อยโลสี่ร้อยโลทุน
สี่พัน
สี่พันสอง
สี่พันสอง
สี่สี่สิบหก
<laughs> เฮ้ยต้องมีทุน <laughs> นึกนึกอยากจะทำนะขุดบ่อก็เท่าไหร่แล้วเนาะ ขุดบ่อก็เยอะแล้ว ลูกปลาก็หก หกหมื่นก็คูณด้วยยี่สิบห้าตังค์นะ
หมื่นกว่าแล้ว
แล้วซี่โครงไก่ก็
อ่าเรื่องบ่อสองบ่ออีก
วันละสี่พันกว่าบาท
จากคุณบอกไปแล้วล่ะพาคุณบอกจะเรื่อยๆแล้วก็คุณลงทุนสร้างด้วยกัน สร้างไปเลยสามแสน
อ๋อ อ่า บ่อนี่เนื้อที่
ค่า ปลาค่าอาหาร
เนื้อที่เท่าไหร่
นะ จะอยู่ประมาณไร่กว่า
สิบยี่สิบเมตรไหม
อืม
ยี่สิบเมตรคูณสิบเมตรเนี่ย ก็ขุดบ่อพวกปั๊มพวกอะไรนี่ก็ตีไว้สามแสนนะบ่อหนึ่งฮะ
นี่นี่เฉพาะค่าอาหารปลาหมดไปแสนกว่าเลย
<laughs> ไม่ใช่หนักหัวอาหารเนี่ยเนาะ หนักทุกวันเนี่ย <laughs> หนักทุกวัน
หมดไปแสนกว่าแหละ
เออ ต้องมีทุนนะ
จะไปรวมบ่อนี่ด้วยแสนกว่าเนี่ย
อ๋อ สองบ่อ สองบ่อก็แสนกว่าบาทนะฮะ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับแต่ก็ผมจะถ่ายให้
เดี๋ยวมาเลยแสนสองแสนนะถ้าเลี้ยงปลาน่ะ
ถ้าเลี้ยงปลานะเตรียมเงินไว้เลยสอง
ถ้าเลี้ยงของบ่อนะ
<laughs> เออ
บ่อเดียวก็แสนนึงก็อยู่แล้ว
อ่า ครับ อันนี้สองร้อยโล
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโลฮะ เนี่ย
แต่ไม่เร็วอันนี้สองร้อยห้าสิบ
เราไปซื้อซี่โครงไก่สองร้อยห้าสิบโลก็โลละสี่สิบห้าบาทนะ ทุกวันฮะต้องให้ทุกวัน ใครจะคิดจะเลี้ยงก็หาเงินทุนไว้นะครับ <laughs>
ต้องหาคุณต้องหาแหล่งน้ำให้ดีด้วย
หาแหล่งน้ำด้วยต้องมีแหล่งน้ำด้วยนี่ลุงศักดิ์จะมีแหล่งล้างแหล่งน้ำของแกเองตัวเองนะ
มีแหล่งน้ำต้องเจาะน้ำบาดาลน่ะ
แก แกจะมีมีบ่อน้ำของแกอยู่
เจาะน้ำบาดาลต้องเจาะที่ว่า เอาน้ำพอนะ
ต้องเอาน้ำพอนะไม่ได้เจาะ
จะไปเจาะใช้เหมือนใช้ทำบ้านใช้ไม่ได้
เปิด เปิดชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหมดน้ำหมดก็ไม่ได้นะ
ก็ใหญ่ลง
อ่า
เครื่องใหญ่ลงเจาะได้
ใช่ใช่ใช่ ไม่เจาะเจาะน้ำใช้ในบ้านมันก็เล่นๆนะ
จะมาทำจอกจอก
ถ้าบ่อพวกนี้ต้องเอาน้ำได้ทั้งวันทั้งคืนนะ
จะมาจะมาจอกจอกจอกไม่ได้หรอกพวกนี้
อ่า
เห็นมาทุกวันทุกวันนี่ปลาให้อาหารปลาเลยนี่กินน้อยนี่ตอนแรกกินทั้งบ่อด้วยวันละเจ็ดร้อยโล
เห็น <laughs> โอ้
หกร้อยเจ็ดร้อยหน่อย
วันจะหมื่นหมื่น <laughs>
ลองคิดดู
หมื่นสองหมื่นอ่ะตีไป
สองบ่อมาแล้วหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลบางที
อ่าใช่ใช่ใช่ ต้องมีเงินทุนไว้นะ
ไม่ใช่ว่าจับปลาแล้วไม่ใช่ว่าจับปลาแล้วเขาเอาเลยเหรอ
อืม
มันจะจับแค่ เขาจะเอาให้แค่ ที่ห้าไอ้ที่วันจ่ายครั้งหนึ่งที่วันจ่ายครั้งหนึ่งอ่ะ
เนี่ยอ๋อเขาไม่ได้จ่ายต้น
ไม่จ่ายทุกวันที่วันจ่ายครั้งหนึ่ง
อ๋อ เราก็ต้องไว้ใจพ่อค้าด้วย
จะไปจ่ายทุกวันก็รู้ขนาดขนาดจ่ายเนี่ย
<laughs>
ที่วันก็จ่ายครั้งหนึ่งที่วันจ่ายครั้งหนึ่ง
สิบวันจ่ายครั้งหนึ่งอืม ไม่ได้ว่าคือว่าจับไปแล้วจ่ายพวดทีเดียวไม่ใช่นะ
ว่าว่าว่าที่วันจ่าย
สิบวันจ่ายอะ
จ่ายแล้วก็แบ่งมันไปเลย
โอเคนี่สองร้อยห้าสิบโลนี่หมดแล้วฮะ จะดูให้จบเลยนะฮะ อ่าไปแล้ว อ่าปลาฮะ หกหมื่นตัวนะฮะ ตอนนี้วันวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบโลนะถ้าอ่า
พอเร็วพอเครื่อง
ถ้าซี่โครงไก่อาหารไก่
พอแล้ว
นะ โอเคนี่ เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบโลฮะ อันนี้ก็จะไปบ่อนู้นอีก ออกมานี่ห้าร้อยโล
บ่อนั้นเขาใช้สองร้อย
อ๋อบ่อนั้นสองร้อย
มาทำน้อยกว่านี้
อืม นี่ต้องมีเงินทุนด้วยครับ เอาละครับ
ศูนย์กันไว้อยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ